แกงแฟงใส่กะทิ นะ แซ่บๆได้พี่น้อง เอานี่
เอาไอ้ กระทะแล้วตั้งกระโต๊ะไหนอันนี้ก่อนจะเพิ่มไปใส่เลยมันร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่
นี่ใช่ไหมออกมาก่อนเนาะใส่ข้างนอก
โต๊ะนั่นระว่างอยู่เนี่ยนะหงายขึ้น
เอาหน้าของแซ่บ เอาหมูลงเลยเนี่ย
ใส่กะทิด้วยดิ
แซ่บที่เลยอร่อย อันนี้ไปได้มาจากตลาดด้วยนะ ได้รถพุ่มพวงนะเขาขาย ลูกยังใหญ่25 บาท แต่ก่อนแกปลูกเนาะ แกปลูกกี่ไร่พอ
แฟง
ฮะ
ปลูกไร่นานนึงก็แล้วแฟงแหละไอ้น้ำเต้าแหละมันหายอ่ะ
เป็นถุงเลยใช่ไหม
สองคนมึงเลย น้ำเต้าแม่
นี่เนี่ยเดี๋ยวก็ไถข้างๆนี่ปลูกเลยแกมาปลูกด้วย
มันไม่มี เนี่ยมันเม็ดสั้น ต้นสั้นอันนั้นยาว
โอ้แสดงว่า แกเอาไว้แนวตั้งแต่นานแล้วเนี่ย
เออ
เอาตอนใหญ่พอ แฟง
ทำกระทำเยอะพอเลย
เอานี่เนี่ยกินหลายมื้อดิใส่ลงไป นี่ลูกนึงนี่ฉันทำได้ตั้ง มื้อนี้มื้อที่สี่แล้วนะ ใส่น้ำอีกไหม ใส่น้ำอีกไหม
โอ้
อ๋อ
ใส่ลูกโดด
อ๋อ
หั่นใส่
ไม่ต้องซับเนาะ
เออ
ใส่ไปอย่างงี้เนาะ
เออ
เออเดี๋ยวมันจะเผ็ด ไกลละไกลละ อะไรนะเร็วๆหน่อย
มวยมันจะจอย
ทำเร็ว
เออ ใครเสร็จยัง พิธีพิทายก็
<laughs> ๆ ห่วงมวย เอานี่นี่แหละความแซ่บอยู่ตรงนี้เพราะใส่น้ำปลาร้านะ
เออ
สักพีนึงของอร่อยนะ อันนี้ปรุงมาเรียบร้อย
ใส่เยอะใช่
ต้มมาแล้วเนี่ยอร่อยนัวน้ำปลาร้าลุงหนวด <laughs> เอาชิม เบาด้วย
ไปใส่ปลาร้าเยอะไป
เค็มเค็มเยอะไหม
เค็มเยอะเค็มเข้าพอดีเลย
ไหนดู อร่อยอยู่นะพ่อ
เอออะไรกันเลยเท่านั้นแหละ
<laughs> พ่อเห็นไหม พอใส่รสดีแล้วแซ่บ
โอ้ย
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บแบบจริงใจไหม
ตักใส่
นี่ใส่นี่ก่อนโหพระเอกเนี่ย
อะไรผักบุ้ง โอ้ปลาดังรัก สับๆเลย
สับๆเลย
เออ สับ
แม่กินนี่ต้องเป็นขนมจีนเนาะ ปั๊บ ปิ้วปิ้วปิ้ว อ้าวเรียบร้อยผู้ชม นะ แกง แฟง เนาะ
แกงกะทิ
แกงแฟงใส่กะทิ แกงแฟงใส่กะทิ นะ แซ่บๆได้พี่น้อง เอานี่ สูตรนี้นี่ ใส่ปลาร้า แซ่บๆเด้อ โอ้ดูกระทะดู เอาถึงที่สุดนะเนาะแหมพี่น้องกัน ไป แซ่บๆ very good
แซ่บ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 
very good
เออ
very good
ฮะ
very good
จากอะไร
very good
Very good
ทำมือด้วย very good
Very good